แสดงว่าท่านมีความกระตือรือร้นในกิจกรรมจริงๆนะครับอ่าปกติแล้วจะเห็นเอื่อยๆนะครับ อ่าขึ้นครับผม อ่าขึ้น ค้างประมาณสิบวินาทีนะครับ อ่าลงมา อ่าเตะเท้าขวา เตะเท้าซ้ายอ่าเตะทั้งสองข้าง อ่า สะบัดด้วย คุณแม่แขนงอไปทางข้างนี้ไปก่อน หงายฝ่ามือขึ้น เงยหน้าขึ้นเอนตัวไปทางด้านหลัง อ่า นี่คือทิศเบื้องบนครับทิศเบื้องบนซึ่งประกอบด้วยสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่เราพึงระลึกนึกถึงและให้ความนอบน้อมต่อสถาบันนี้ ลงมาข้างล่างครับ นี่คือทิศเบื้องล่าง ซึ่งประกอบด้วยคุณแผ่นดินของเรา ประชาชนที่อาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินนี้ นี่คือทิศเบื้องล่างครับ ขึ้นไปข้างบนครับ นี่คือทิศเบื้องบนซึ่งประกอบด้วยสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่เราให้ความเคารพนับถือ ด้วยใจจริง โน้มตัวลงมาข้างล่าง นี่คือทิศเบื้องล่างครับ เท่าที่เราเห็นได้ นะครับ นี่คือ ทิศเบื้องขวาครับ ทิศเบื้องขวา ซึ่งประกอบด้วย ครูบาอาจารย์ ที่พร่ำสอนเรามาทุกท่านเป็นศิษย์ที่มีครู เราให้ความเคารพแก่ท่าน กลับมาข้างล่างครับ จริงๆครับคุณครูบาอาจารย์ พึงระลึกถึงเสมอว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณ กลับมาครับ เอามือลงครับ ต่อไปมือซ้ายนะครับ ยกขึ้นสูงๆครับ มือลง หันหน้าไปทางด้านซ้าย นี่คือทิศเบื้องซ้าย ทิศเบื้องซ้าย ประกอบด้วย เพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมงาน ทั้งที่รักเราหรือไม่รักเราก็ตามแต่เราก็ยังให้ความรักแก่เขา หันกลับมาครับ หันไปครับ นี่ ให้เฉพาะแขนไปให้เกิดการบิดตัวยืดเหยียดของกล้ามเนื้อแขนนะครับ ให้ไปได้มากที่สุด ส่วนตัวตัวตรงๆนะครับ เริ่มสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ไปทางด้านซ้าย สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มาอยู่ตรงกลาง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขึ้นมา ไปข้างล่าง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขึ้นไปข้างบน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลงมาข้างล่าง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขึ้นมา หลับตาก็ได้ไม่หลับตาก็ได้นะครับแต่ให้อยู่ในอาการที่มีสมาธิ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิเปลี่ยนมือ มือขวาอยู่ด้านหลัง มือซ้ายอยู่ตรงที่ขมับ ซ้าย เริ่มทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเปลี่ยนมือมือซ้ายอยู่ด้านหลังมือขวาอยู่
โลกวิทูอนุตตโรปุริส มริยราศีสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะ วะ ติ สวะ
เก้า เมื่อสักครู่นี้คือออเดอร์นะครับ
ถามว่าแม่จะไปให้คีโมดีไห ผมบอกไม่ต้องเลยแม่ ถ้าแม่ยิ่งดิ้นรนรักษาเท่าไหร่แม่จะยิ่งทรมาน แล้ววัยขนาดแม่นี่แม่ทนคีโมไม่ได้นะ ตอนตอนแม่ผมเป็นมะเร็งนี่ ผมคุยกับหมอหมอที่ดูแลแม่แล้วเป็นหมอใหญ่ของศูนย์มะเร็งที่ลพบุรี โรงพยาบาลลพบุรี หมอก็บอกผมตรงๆเลยนะหมอบอกว่าสิ่งที่หมอทำนี่มันไม่ใช่การรักษานะ เออคือผมนี่เป็นเป็นเป็นคนเฝ้าไข้ที่แปดเวลาอยู่กับแม่เนี่ย เวลาแม่พักปุ๊บนี่ผมก็จะไปนั่งคุยกับหมอ แล้วก็ถามว่ารักษามะเร็งยังไงอาการอย่างนี้เป็นไง
จับที่เอวจับที่เอวค่ะ เรามาเคลื่อนไหวนะคะอ่ายกเข่าขวาขึ้น เอาเอาเอาเท่าที่ไหวนะคะแล้วก็วางลง ยกขึ้น แล้วก็วางลงทีนี้ทำให้เร็วขึ้นหนึ่งขึ้นวางอ่า สักยี่สิบวิขึ้นวางยกขึ้นยกวาง ยกขึ้นยกวางขอเสียงหน่อยค่ะ เออขึ้นยกวางยกขึ้นยกวาง อ่า โอเค อ่าเดี๋ยวพักแป๊บนึงค่ะอ่า ต่อไปเราสลับเราไปด้านขวาสอง อ่าทีนี้มือขวาหนูให้ไปที่ขวานะคะอ่าถ้าเป่าปิ๊บยกหนูยกมือซ้ายขึ้นให้พี่ๆไปด้านซ้ายนะคะพร้อมขวานะ โอเคต่อไปให้พี่ๆถอยหลังไปก่อน อ่ะต่อไปให้ก้าวมาข้างหน้าสองก้าว สองนะคะแล้วก็ถอยหลังกลับไป เร็วขึ้นไปด้านซ้าย ไปด้านหน้า ไปด้านหลัง ไปด้านซ้าย ไปด้านขวา ไปด้านหน้า ไปด้านหลัง ซ้าย ขวา หน้า หลัง อ่าโอเคครับแป๊บนึงมือจะเอวข้างหลังค่ะข้างหลังมือจะเอวอะค่ะ อ่าให้ยกเฉพาะคนแรกให้ยกเฉพาะคนแรกอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง พร้อมนะคะพร้อม เร็วเร็วเร็วทำให้เร็วที่สุดเร็ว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  หมุนศีรษะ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  ข้างล่างเลยข้างล่างเลย เอาวางโตวางโตวางโต โอ้ เราจะมี อ่าอย่าหันไปด้านหลังนะ โอเคโอ้ขาเลยขาเลยขาเลย เอาเร็ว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 โอ้โห โอ้โหเรามีการอ่าโอเค คิดว่าเรา อ่าเรารุ่นราวคราวเดียวกันนะคะหนูก็สามสิบพี่ๆก็ประมาณสามสองสามสามนะคะ โอเคพร้อมนะคะพร้อมอ่าเราจะมาดูอีกรอบนะคะเรากี่คนละสองสี่หกแปดโอเค พร้อม เริ่มเลยเริ่ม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  ลอดขาลงไปลอดขาลงไปเออลงมาลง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 บอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหน โอ้โห โอ้โหเสมอกัน ครั้งนี้เสมอกัน ขยับขึ้นมาใกล้ๆกับกรวยของตัวเองเลย ใช่ค่ะไปต่อด้านหลังให้เรียบร้อยพอเพื่อนถึงแล้วก็เฮ่พร้อมกัน อ่าพร้อมพร้อมเอาเอาเอา อันนี้มันเรียวไปค่ะ ต่อ วนขวานะคะวนขวานะโอ้โหไปไปไปห้ามจับห้ามจับไปเลยไปเลยไปเลยมือบนห้ามจับมือบนเอาออกมือบนเอาออกมือบนเอาออก มือบนเอาออกมือบนเอาออก มือบนห้ามจับนะมือบนห้ามจับนะ อ่าดีมากสมาธิมากดีมากเดิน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 โอ้โหเอานิ้วบนออกก่อนเอานิ้วบนออกก่อน ดีมากค่ะสมาธิมองลูกบอลหน่อยมองลูกบอลหน่อยโอเคเดิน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  โอ้โหส่งเสียงเชียร์เพื่อนเลยค่ะเชียร์เพื่อนหน่อยเพื่อนโอเค ช่วยเดินช่วยเดิน เดินนะคะเดินเดินเดิน สมาธิการเคลื่อนไหวเบื้องต้นเนี่ยดียอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เดินเดินเดินโอ้โหมอง แรกค่ะด้านล่างค่ะด้านล่างด้านล่าง โอ้โหโฟกัสดีๆค่ะโฟกัสดีๆโอ้โหเร็วมอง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  ต่อไปต่อไปไปต่อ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 
แล้วก็กลับมาท่าเตรียมเหมือนเดิมทำซ้ำอีกสามรอบไหวไหม อ่ะลองดูอ่ะท่าแรก ยกแขนขึ้นนับหนึ่งถึงห้า สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วก็ก้มลง แต่ปลายเท้าตี นับหนึ่งถึงห้า อ่าแล้วก็อีกครั้งสุดท้ายทำเหมือนเดิม หายใจเข้า หนึ่งสองสามสี่ห้าก้มลงหายใจออกแต่ข้อ
เสียดายอาจารย์คิดในใจนะคะ
ใช่ กำลังจะพูดอยู่
ผมผมจะเอาไปแลกกับเกลือ
อ๋อ แต่ว่าเกลือหนูไม่มีอาจารย์ใส่กระเป๋าไปก่อนนะคะ
ได้ พิมเสน
ค่ะอันนี้คือพิมเสนนะคะอ่า
สิ่ง
อันนี้ก็จะสกัดจากต้นสมุนไพรที่เรียกว่าต้นพิมเสนนะคะ จากใบพิมเสนค่ะอาจารย์ แล้วก็ตัวนี้ก็มาจากต้นการบูรนะคะอาพอดีเมื่อเช้าหนูครูสอนเสร็จแล้วหนูวิ่งมาเลยหนูไม่ได้หนูไม่ได้หยิบมาแต่ว่าถ้า